เอาละครับ ยี่สิบ นาทีครับคือเวลาหลังครับเริ่มครับ ตามหลังที่สามลูกเลยนะครับต้องค่อยๆไล่ครับมาทีละลูกครับตอนนี้ส่วนในด้านพลังเพื่อนนี่มีการปรับ มาพอสมควรครับก็ เอาผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยลงสนามบ้างครับ แต่ก็ยังใช้คงด้วยผู้เล่นตัวหลักอยู่พอสมควรนะครับ เอากระชากมาลูกนี้ได้ไหมไม่ผ่านครับดูครับโอ้โหแล้วแย่งแล้ว เก็บบอลเล่นเลยครับวางทิ้งมาลูกนี้ไม่ผ่านครับ โดนมาตะ ถวงเปิดมาลูกนี้ถึงครับโอ้โหทะลุล็อกไม่ได้ยิงอีกครับเอาเข้าขวาดีครับต้นซ้ายแตะตายิงโอ้โหข้ามผ่านนะลูกนี้ ทิ้งมาซ้ายครับแม่แม่นครับ ก็ยังเป็นนะพลังเพื่อนเก็บได้แล้วครับตรงกลาง ดูบอกเพื่อนให้ขยับเข้าช่องกันลูกนี้แต่ทางด้านช่างเบิร์ดครับลงมาช่วยได้ช่วยแล้วดีดคืนมาต้น ต้นจะไปไม่ผ่านครับโอ้โหเสร็จครับ เรียกว่าลงมาใหม่ทำผลงานได้เลยนะครับ แบงค์ครับไหลคืนมาตะ ให้ดูครับโอ้โหดูมีพื้นที่ก็กระชากหายเลยเลยครับ อ่าแล้วกินพื้นที่กินพื้นที่ไปได้เรื่อยๆครับไหลเข้าขวากดลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ นี่ไหลมาให้ยิงเลยบรรจงเลยนะครับ จิ้มคืนครับโน้ต ให้มาต้น ต้นเปิดมาลูกนี้โดนสกัดทิ้งได้ครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านเจ้าภาพนะครับ วันนี้มาเยอะครับพอสมควรนะต้องสลับกันเล่นครับ เราจะไปกราทวงโอ้โหหลุดเลยครับแบบนี้ตบบล็อกกัน เข้าไม่ถึงครับโอ้โหนี่เกือบจะโดนลูกที่สี่นะครับของทางด้านเจ้าภาพครับ โอ้โหตอนนี้สถานการณ์ครับ ยังไงครับผู้ตัดสินบอกว่าให้ดึง ถุงเท้าให้ตึงนะครับจริงๆมีสนับแข้งเนี่ยเอาสนับแข้งใส่เพื่อนด้วยนะครับ ตามกฎกติกาเนี่ยจะไม่อนุญาตให้ลงสนามนะครับ ระวังด้วยนะครับบางทีโดนมาเจ็บๆนะครับ ต้นครับซ้ายผ่านมานี้ไม่ได้อีกแล้วครับเข้าทางครับทางพลังเพื่อน นี่ครับโอ้โหตรงกลางนี่เรียกว่าต่อบอลแล้วเติมมันดีนะครับส่วนหนึ่งต้องชมครับการขึ้นด้วยตัวเปล่าๆของทางด้านพลังเพื่อนเนี่ย เรียกว่าได้เปรียบผู้เล่นของทางด้านเจ้าภาพเลยครับ ทีมตรงนี้ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงโดนตัดแล้วขึ้นขึ้นมาขวากดครับเลี่ยนๆตรงนี้ยังไม่ผ่านมือผู้สาวตูครับ ตะ ลงมาใหม่ครับขึ้นเวลาหลังวางทิ้งมาเลยครับแม่นครับตรงนี้ให้ต้นพยายามจะมาทวงเอาแฮนด์ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ลูกนี้พักลงอกครับ ดึงให้ต้นซ้ายโอ้โหไม่ได้อีกครับจังหวะนี้ กระโดดดูครับโอ้โหเล่นแล้วแบบสบายครับเหนือเลยครับ ระวังด้วยนะครับอ้าวโดนแย่งมาจากเท้าอีกแล้วครับแล้วแปรลูกนี้ โอ้โห เจ็บไหมครับทั้งคู่เลยระวังด้วยนะระวังกันด้วยนะครับ ได้นะได้นะแม่ยกไม้ยกมือขอโทษโดนดึงครับลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ทันทีครับ ฟรีคิกแล้วครับของทางด้านเจ้าภาพครับ โอ้โหกำแพง สี่คนก็ยังไม่มิดนะครับบอกเลยครับดูแล้วเนี่ยห้าคนครับต้องเลือกห้าคนเลยนะครับ เรียกว่ากลางประตูครับได้ลุ้นแล้วครับ แล้วสายยิงติดลูกนี้ตะดึงไม่ได้ยิงครับ ขึ้นมา ไม่ผ่านครับโน้ตดักได้ครับสวยครับต้น แล้วโดนด้านหลังผู้ตัดสินให้เล่นต่อเลยนะครับเอาตัวรอดมาได้ครับซ้ายเบิร์ดจิ้มพ่วงดีดจังหวะเดียวต่อก็ไม่ผ่านนะครับโอ้โหโดนดักแล้วพลังเพื่อนครับลงมารับแล้วเล่นจังหวะสวนกลับทำกันได้ดีครับทำชิ่งหนึ่งสองแพ้กันออกมาอีกแล้วครับ อ่าชิ่งกันดีครับวันนี้เหนื่อยครับทางด้านเจ้าภาพเจอทางนั้นทางด้านพลังเพื่อนนี่ถือว่าเล่นดีเลยนะครับ ยกมา ได้ครับ แตะหลบ พิกกี้ ทิ้งมาเลยครับขวา ไปเรื่อยไปเรื่อยแหละครับแหวกตรงกลางแหวกไปอีกหนึ่งแล้วให้แปะเรียกอ้าวอ้าวตรงกลางไม่เข้าครับลูกนี้โอ้โหนี่ เรียกว่าช็อตพลาดแห่งปีเลยครับ จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับข้างสนามครับ เปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับของหน้าพลังเพื่อน ถ้าจะเปลี่ยนตัวแจ้งมาที่ผมได้เลยนะครับถ้าจะเปลี่ยนตัวนะครับ ต้น ซ้ายครับเป็นด้านช่างเบิร์ดครับขึ้นไม่ได้ครับก็กลับมาอีกทีใหม่ครับโน้ตทิ้งโน้ตให้มา ปะ ป๋าก็กลับไปทางด้านโน้ตอีกทีโน้ตมองแล้วหยอดนะลูกนี้ หยอดก็ไม่ถึงครับ พลังเพื่อนเก็บอีกแล้วครับโอ้โหแล้วเก็บตรงกลางนี่ก็เก็บเรียบครับดู เล่นแบบใจเย็นครับวางทิ้งมานะขวาจับลงไหลขึ้นแล้วยิงโอ้โหไม่เหมือนแบบสูตรสูตรลับสูตรเฉพาะยังไงยังไงงั้นเลยครับ ค่อยๆต่อต่อแล้วยกยกจับจับแล้วเขี่ยคืนให้เพื่อนยิงทำไมมันง่ายอย่างนี้ครับ นี่เรียกว่าจะหาจังหวะของเจ้าภาพจะยิงแต่ละลูกนี่เรียกว่าไม่ง่ายนะครับแต่แล้วดูเหมือนจะขาดครับ ยังเป็นต้นดึงไว้ลูกนี้ได้ครับเป็นด้านดำพุ่มนะครับอ้าวเสร็จอีกแล้วครับดูแบงค์วันนี้จะไปบังข้างหน้านี่บังไม่ถูกครับ ไหลมาขวายิงโอ้โหเต็มคานเลยครับ เกือบแล้วนะครับจะโดนประตูที่ห้าด้วยครับแม่นะเจ้าภาพครับ ตาโอ้โหคือลูกนี้ต้องแก้ครับแก้มาช่างเบิร์ดโดนดักเลยครับแบบนี้ เนี่ยแม่การให้บอลประสิทธิภาพนี่ยังเป็นรองครับเบียดล้มกันลงไปครับแม่ขอโทษไปนะครับเมื่อกี้ครับ เรียกว่ายิ้มแย้มครับ <laughs> หุ่นคนละ หุ่นหุ่นอาจจะคนละไซส์ครับเรียกว่ากันครับว่าจังหวะวิ่งไวแล้วเจอเบียดล้มลงไปเลยครับเอาละครับ เรียก ซ้ายก็มีโอ้โหดูว่าเจาะเจาะแล้วก็ เดินแล้วครับตอนนี้เจ้าภาพเดินเล่นแล้วครับ ตาติครับติจิ้มมา อ่ะสกัดก็ดูครับเข้าทางหมดครับตอนนี้ หวานเรียบกินเรียบเลยครับ เอาแล้วหลุดแล้วครับ ตั้งยิงบล็อกได้ครับช่างเบิร์ด โอ้โหเหนื่อยครับ กินแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันครับเห็นเล่นแล้วก็เหนื่อยแทนครับ เป็นอีกวันครับเนี่ยน่าจะสบายๆครับสามคะแนนของทางพลังเพื่อนนะวันนี้จะจบที่เท่าไหร่แค่นั้นเองครับ เอ้าขาดครับขาดแล้วไหลขึ้นกลับมาตะให้มาต้นต้นซ้ายดึงหมุนได้ไหมยิงหลุดกรอบครับโอ้โหวันนี้เหมือนมันไม่ดีเลยครับ โอ้โหหมุนกลับมาเข้าซ้ายได้ยิงแล้วนะครับ ยิงข้ามขาดนะลูกนี้ กิ๊กกิ๊ก สงสัยบีหนึ่งเดี๋ยวต้องปรับนิดนึงอ่ะให้มันอยู่หนึ่งทุ่ม ถูกแล้วด้านด้านซ้ายเตะทิ้งครับตะ ไม่ไปไหนครับยังเก็บได้ครับ แก้วนะครับชื่อแก้วนะครับไหลขึ้นกลับมาดูพลังเพื่อน ง่ายหมดครับแล้วเปลี่ยนขวางมาอ้าวได้ครับจับยังไงก็เข้าทางครับยิงโอ้โหดูสกัดยังไงไปเข้าหน้าโกตัวเองครับโอ้โห อ้าวเสร็จครับแบบนี้หนูได้ยิงอีกแล้วครับ โอ้โหจังหวะสวนกลับเอาแล้วครับ ต้นแตะเลยครับลูกนี้ ดูครับโอ้โหแล้วแย่งมาจากเท้าได้อีกแล้วครับ ต้นมองจะให้ไข่ครับตอนนี้โดนล้วงอีกแล้วครับโอ้โห เปลี่ยนต้นออก เอาครับสนามขอเปลี่ยนตัวครับตอนนี้ต้นครับถูกเปลี่ยนตัวออกครับคนที่ลงไปแทนเป็นทางด้านอ้นครับ น้ำอยู่โต๊ะนู้นครับด้านนู้นนะครับด้านนู้นนะครับ จิ้ม ตบมาลูกนี้ไม่ผ่านนะครับแม่ตั้งเบิร์ดครับ โอ้โหดูครับแย่งมาจากเท้าอีกแล้วครับ เนียนเลยครับแม่การเก็บบอลของหน้าพลังเพื่อนดูครับหมุนออกมาอีกแล้วครับสายจริงชนคานนะครับโอ้โห ยังไงครับป้าขึ้นแหวกโหลดสามโอ้โหโดนเกี่ยวล้มด้วยลูกนี้ ฟรีคิกครับยังไม่เข้ากรอบเขตโทษนะครับยังนะครับยังนะครับ อ้าวข้างสนามขอเปลี่ยนแล้วครับไม่ไหวครับ แก้ยังไงก็ไม่ดีขึ้นนะท่านเจ้าภาพครับ เหนื่อยครับ ยิง ติดบล็อกครับแล้วหน้าประตูโอ้โหซ้ำลูกนี้ไม่เข้ากรอบนะครับ วางยาวเลยครับแม่แบงค์เจ้าแบงค์แต่ลบลูกนี้ ฟาวไหมครับแน่นอนแล้วลูกนี้สะดุดขาครับแบงค์เขาไม่ได้ตั้งใจครับลูกนี้ผมเห็นแล้วสะดุดขาครับโอ้โหพุ่งโด่งเลย โอ้ อ๋อฟรีคิกครับของด้านเจ้าภาพจะได้ขึ้นมาสักลูกหรือเปล่าตอนนี้โดนถึงสี่ลูกเลยครับ ไหลขึ้นมาอ้นลงยิงครับติดบอลครับลูกนี้แล้วบอลเด้งออกข้างครับอ่าต้องรีบครับตอนนี้ช่วยกันครับ จิมมาโนตตะ ให้มาอ้นขวาดีดกลับมาแปรลูกนี้ได้ไหมได้ครับโอ้โหมาแล้วครับ ไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ครับ โอน ให้มาตา ตาจิ้มมาแบงค์แบงค์ตัวตัวโยกตัดเข้าซ้ายซ้ายตัดมาตรงกลางลงจิ้มได้ครับตาแต่ออกขวาแล้วลงยิงลูกนี้ฉลับนิดๆครับได้เตะมุมนะครับ สายยิงก็ติดบล็อกครับลูกนี้แล้วบอลเข้าทางเข้าทางโอ้โหสปีดต้นอย่างจัดเลยครับลูกนี้แล้วเคลียร์มันง่ายครับมาสปีดต้นนี่เรียกว่าจัดเลยครับแล้วก็ได้ประตูที่ห้านะครับ อย่างที่ผมบอกครับ การเป็นเจ้าภาพไม่ได้ ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าลำเอียงนะครับแพ้ชนะมันเกี่ยวกับเรื่องของฝีเท้านะครับฝีมือนะครับ ไม่มีเกี่ยวกับส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วว่าผู้ตัดสินจะมาเป่าเข้าข้างเอ็นเอียงไม่มีนะครับ เปล่าครับลูกนี้ขอโทษเพื่อนด้วยนะครับขอโทษเพื่อนด้วยครับนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับ นะครับจังหวะเรียกว่านิดๆหน่อยๆครับขอโทษไปครับ แนท แนทแตะมาให้ครับขวาโน้ต โน้ตขนานออกมาเลยครับ แบงค์แบงค์ให้มาตรงกลางโดนดักได้ครับตรงนี้ไม่แม่นครับ แก้ไขมาขวา แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครึ่งหลังเลยครับสกอร์จบไปที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวเชิญผู้เล่นสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ไปครับเชิญนิดนึงครับนะครับเกมจบแล้วครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬานะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้กันก็คือรู้จักรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสามคะแนนนะเป็นของทางด้านพลังเพื่อนนะครับไล่จี้อันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยขึ้นไปต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ย สามทีมผู้นำครับเอาชนะทั้งหมดนะครับ